อาตั้งครับหนูอันตาค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
จะไปเที่ยวกันครับ
ไปเที่ยวจุดชมวิวใกล้บ้านนะคะ เราลองมาดูนะแถวๆบ้านเราเนี่ยมัน มีจุดมีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับจริงเหรอคะแม่
ก็เด็กๆมาได้มาจากปกติอยู่กรุงเทพกันเนาะ
พอมาอยู่ป่าอยู่เขาเราก็ เที่ยวแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
สนุกเหมือนกันนะคะ โอเคนั่นเดี๋ยวเราไปเลยกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้อากาศก็ประมาณ 17 องศาได้นะคะ
Let's go
ขี่ว่าอยู่
นี่ดู
อ๋อ
นี่อุณหภูมิ
แต่
16 องศานะ ในช่วงเวลานี้นะคะ
ตอนขณะนี้เวลา 6:43 นะครับ
ใช่แล้ว
แต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลย
แม่คะเมื่อไหร่ทางเรียกสักทีกับแม่
ยัง
ยังลูกเดี๋ยวเขาก็ต้องรอเขาทำถนนมาเรื่อยๆนะนี่ถือว่าดีแล้วนะครับ
นี่เราอยู่บนภูเขาลูก
นี่เราอยู่บนภูเขานะคะ
นี่ทางบ้านเรานะครับ บ้านเราไปจุดชมวิวแต่ว่าจาก
คือ อ๋อ
ถนนหลักมาจุดชมวิวนะครับเป็นทางลาดยางทางซีเมนต์ทางดีนะครับแต่ทางจากบ้านเราไปเนี่ยจะลำบากนิดนึงจริงๆไม่ไกลนะครับแต่ว่าทางมันจะขรุขระนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
รถเก๋งนี่อาจจะไม่ควรมาถ้าทางบ้านเรานะครับ แต่ว่ามันได้ธรรมชาติ
อากาศดีนะคะ
อากาศดี เราสูงจากที่เราอยู่เราสูงจากน้ำทะเลอยู่ประมาณ800 เมตรนะครับ
ของเรานี่ใก
ใกล้หลายที่เลยห้วยแม่ขมิ้นใช่ของเราใกล้หลายที่เลย
ล้น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นด้วยนะคะ
นี่เขาปลูกมันสำปะหลังนะครับ แถวนี้คือห่างน้ำเขาก็เลยต้องปลูกพืช ประมาณนี้ครับพืชที่ใช้น้ำน้อย แล้วก็ข้างหน้าก็จะมี อย่างแถวนี้ที่เขาปลูกกันนะครับ เพราะอย่างเราก็ ปลูกเป็นสวนผสมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นดาวเรืองเห็นไหมครับดาวเรือง อย่างดาวเรืองตรงเนี้ยแถวนี้ก็จะไม่มีน้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็จะเป็นรถขนน้ำมารถขนน้ำนี่ รถขนน้ำหิ้วมาแล้วก็มาลดเอา ได้อากาศนะครับดาวเรืองเลยปลูกได้นะครับ แม่พาชมวิวไปตรงบ้านเราไปเรื่อยๆ
ทางเริ่มขรุขระแล้วนะคะสั่นนิดนึงนะ
ใช่ คืออาตั้นตาเนี่ย เป็นเด็กจากในเมืองเลยครับแต่ว่าต้องมาอยู่บนภูเขาคือพ่อกับแม่
ในเมืองคืออะไรในเมือง
เด็กใน
ก็คือเด็กกรุงเทพนั่นเองนะคะ
ใช่
โอ้โห
ทางก็จะอย่างนี้
ทางก็เป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีปลูกยางกันนะคะวันนี้อากาศดีนะคะ
หลายๆท่านนะครับก็ ผมว่านะก็ คงคิดอยากจะมาเหมือนเราหรือว่าด้วยความจำเป็นอาจจะต้องมาเหมือนเรา ก็ต้องอย่างนี้ครับก็ต้อง ผมดูจากลูกนะครับว่า ลูกอยู่ได้ไหมถ้าลูกอยู่ได้เราก็โอเคครับเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะ แต่ลูกอยู่ได้ก็โอเคแล้วนี่วิถี แม่ดูวิถีคนแถวนี้คนแถวบ้านเรา บ้านนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับตรงฝั่งนี้จะไม่มีไฟฟ้าใช้
ตรงนี้ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงนะคะ
นะฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม่โซลาร์เซลล์ก็ปั่นไฟเองนะครับ
นี่เขาก็เพาะต้นไม้ ขายนะคะ เราจะถึงแล้วนะคะ
แล้วโอ้แต่วันนี้เราถือว่ามาสายอยู่นะ หรือว่าวันนี้แดดออกไวก็ไม่รู้
น่าจะแดดออกไวนะคะ
7:12ยัง15 องศาอยู่เลยนะครับ วันนี้
ใช่ นะคะ แต่ก็ยังพอมีหมอกบ้างไหม
ดู แล้วก็ช่วงนี้คือเป็น ฤดูท่องเที่ยวนะก็จะมีนักท่องเที่ยวอ่ะ มาเที่ยวค่อนข้างเยอะใช่มากางเต็นท์ตรงจุดชมวิวเลย
มากางเต็นท์
ว้าวว้าวเดี๋ยว ให้ อาต้านันตาลงไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ
ค่ะลงไปถ่ายรูปกันนะ
จริงๆน่าจะเป็นทะเลหมอกเยอะกว่านี้เสียดาย
ใช่แต่ทีนี้มันหนาวลมนะคะ
ลมแรงไปหน่อย
นี่ค่ะก็จะมีรถ ที่เขามากางเต็นท์นอนกันนะคะน่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะลานกางเต็นท์นะคะ
แม่ครับ
นี่
แม่ครับ
นะนี่นะคะ เรากำลังเดินเข้าไปตรงจุดชมวิวนะ ก็จะมีคนมากางเต็นท์นะคะ
รออะไรแล้วนี่ ว้าว
พี่ตาค่อยๆเดินลูก
ได้หนูก็
ก็เรียกว่าจุดชมวิวเนินสวรรค์นะคะ
แม่ครับมันเสียงนิดนึงอ่ะ
หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม
นี่เขาก็มากางเต็นท์นอนกัน
มาก
สวยๆนะคะ เดี๋ยวสองแสบสองแสบ
สวยมากเลยครับแม่
สวยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนาวมากด้วยใช่ไหมครับ
หนาวไหมครับ
จะคือตัวการน้ำ
<laughs> เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้เราชมวิวเสร็จแล้วเราไปปาก้อนหินกันดีกว่าครับ
ป่าก้อนหินที่ไหนดีครับ ที่
ที่ข้างล่างนี่เลย
ข้างล่างที่ท่าน้ำโอเคไปกันเลย let's go ไป
ใส่แมสใส่แมส
โอ้ขึ้นรถกันเลยค่ะรถอยู่นี่ รถ
เราจะไปไหนต่อนะ
เราจะไปที่ ปาก้อนหินก็ต่อค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปอันนี้เราจะลงไปที่ตลาดทองผาภูมินะครับ
ใช่ค่ะตัวอำเภอทองผาภูมินะคะ
เด็กอยู่ป่าเราก็เลยต้องพาเด็ก ไปเที่ยวเราที่เราอยู่มันไม่มีที่เที่ยวครับก็มีเท่านี้แหละครับก็ ถือว่าเป็นรางวัลให้เด็กได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับนะ เป็นรางวัลให้ลูกแค่นี้ก็โอเคแล้วครับอาจจะไกลหน่อยแต่ว่า เราก็ happy เนาะ happy ไหมครับลูก
happy ไหมคะ
แล้วเมื่อกี้ผมแจ้งนิดนึงเมื่อกี้ลานกางเต็นท์จุดชมวิวนะครับ เมื่อกี้ไม่มี คือไม่มีเสียค่าธรรมเนียมในการกางเต็นท์เลย
ไม่เสียค่าบริการ
ใช่มีเสียค่าบริการใดๆเลยก็คือเขาจะมีตู้ให้ช่วยบริจาคค่าทำความสะอาดห้องน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เผื่อใครที่อยากมาเที่ยวนะครับจุดชมวิวก็คือ ได้กางเต็นท์แล้วก็ได้วิวสวยๆ
ใช่ค่ะ
อากาศเย็นๆนะครับ ช่วยโปรโมทใกล้ๆบ้านเขานิดนึงโอเค
มาได้มาได้
ครับงั้นเราลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าตลาด
ตอนนี้เรา ก็ถึงตลาดทองผาภูมิแล้วนะคะ
Next Station ตลาดทองผาภูมิ
อ่า
เราจะใช้เวลาขับรถมาประมาณเท่าไหร่แม่
10 นาทีได้จากตรงปากทางที่ขึ้นภูเขาเรานะคะ
อ๋อ
ประมาณ10 นาทีได้
พอถ้าจากบนบ้านเราเลยนะครับจากบนภูเขาเลยเราจะมาตลาดทองผาภูมิอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณชั่วโมงถึงไหม
ชั่วโมงหนึ่งค่ะประมาณ
จริงๆไม่ไกลนะครับแต่ว่าทางไม่ดีทางขรุขระ
อ่า
นะครับเพราะเป็นทางภูเขานี่
วันนี้เป็นวันเสาร์ตรงกับวันพ่อพอดีเลยวันนี้5 ธันวานะคะ
โอ้ เด็กๆหลับไปแล้ว
ตาหลับแหละ
อันตาหลับแล้วเหรอครับ
นี่ความที่เรา ล้วงออกมาจากที่นอนนะครับ
แล้ว
<laughs> เช้ามาก
จะพา
อ่า
แล้ว รู้จัก
มีสัญลักษณ์ปูด้วยค่ะปูราชินีนะคะ
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วตลาดทองผาภูมิ
อันนี้เป็นตลาดผักตรงนี้เป็นตลาดผักพื้นบ้านนะคะ
ตาระวังโดนปลานะ อาตั้นอยากลองกล้องวันนี้ไม่ต้องใช้แฟลชครับ อยากถ่ายรูปครับ พ่อเคยเป็นช่างภาพมาก่อน ตอนนี้เลิกแล้ว มาเป็นพ่อลูกอ่อนแทนใช่ไหมครับ นะ ท่าน้ำก็จะเป็น ถ้าเป็นคนแถวนี้ แล้วแบบมาละแวกแถวนี้คือมาตลาดเขาก็จะมาจอดรถที่ท่าน้ำแล้วก็พาลูกหลานนะมาเล่นน้ำตรงนี้ ส่วนอาต้านันตานี่ก็เคยเล่นน้ำครับ
น้ำใสมากนะคะ
แต่เขาชอบมาปาหินมากกว่าเพราะจะเป็น ลานหินที่นี่ไม่เป็นลานทรายนะครับเป็นลานหิน
โอ้ไม่ชัดเลย
ไม่ชัดแล้วครับ
โอ้โห อันตาปลาไงคะ โอ้โห
นี่ชัดออก มาครับแม่ลองถ่ายน้องสิมา ตั้นถ่ายรูปน้องดีกว่า โอ้มีปลาด้วยอ่ะตั้นแม่มาดูปลานี่ มีปลา มีปู โอ้ลูกปลา
ไหนปูอ่ะ
มองไม่เห็น
เหมือนปลาเสือเลย นี่ อาตั้นระวังล่วงน้ำนะลูกพ่อ
เอาน้ำสิงป้อมา
เดินดีๆค่ะ
แกตัวนึงไหม
ไม่มีครับ นี่อาตั้นเขาชอบมา นี่ไง แม่มาดูดิ
อะไรคะ
อาตั้นเขาชอบมาดูเขาชอบมา ดูปูเล่น นี่ จะอยู่ในน้ำอยู่ก้นหิน เพราะว่าตอนเช้าน้ำจะลดครับ นี่ ระวังหนีบนะครับ นี่
ตัวใหญ่เหรอกล้าสู้เหรอ
อาตั้งแล้วก็ปล่อยลงไป เขาชอบมาดูปู นี่
ฮิฮิฮิ
ตั้นไม่กลัวนะคะ
ไม่กลัวครับปูตัวเล็ก ยังไม่หนีบครับ ถ้าตัวใหญ่อาจารย์ก็ไม่จับครับ
ปู เนี่ย ปูนี่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอทองผาภูมิเลยดีกว่า
ใช่แต่นั้นเป็นปูราชินีนี่ใช่
นะคะ ปูราชินีมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะแต่คุณแม่ถ่ายให้ไม่เห็นไปแล้วว่ายไปแล้วนู่น
พ่อ
ตั้นถ่ายรูปครับถ่ายรูปปู
แม่มือสักบ้าน
เอาแม่ปู <laughs> ปูตัวเล็กนะคะ
โอ้ทำไมเป็นยากจังเนี่ย วิ่งซื้อก็มาใหม่สงสัย
ดู ปูชูกล้ามให้แล้ว ถ่ายเลย
แป๊บนึงนะ ล้างมือก่อน
เสียงนกที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ
นั่นไงนั่นไงปลาอันตาอย่าเพิ่งนะคะแม่เห็นปลาแล้วค่ะ
เห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
2 3
น้ำใสเห็นตัวปลาเลย
แม่
ถ่ายชัดไหมครับป้าตั้น
ไม่ใช่หรอกครับ
อ้าว
<laughs> ไม่ชัดนะครับ
อาตั้นถือโอ้ยล่วงแล้วไป ปล่อยเข้าไป
ปล่อยเขาไปให้เขาไปตาม
ขาเขาหักเลย
ไม่หักหักที่ไหนแล้วลูก
ธรรมชาติของเขา อันตาก็สนุกกับการปาก้อนหิน
ขาเขาก็อยู่ครบอยู่ปล่อยเข้าไปเขาจะไปแล้วไปอยู่ที่เดิมไป
ชอบมากค่ะอาตันกับอันตาชอบมาเล่นที่นี่นะคะบางวันก็มาเล่นน้ำ
เราปิดหินไว้ให้เหมือนเดิม ถ้าอากาศร้อนๆก็จะมาเล่นน้ำกันครับ
จ้า มันก็อยู่ในไหนดิ่
ใช
พี่จะเจ็บคอยหา
จริงๆ ที่ไร่เราเองก็ มีน้ำนะคะ
มีลำธารแต่ว่า
มีลำธาร
นี่เป็นเหมือนแม่น้ำครับนี่น่าจะใหญ่กว่า
ใช่
เราลำธารเล็กๆงั้น
อย่าไปหาปู
ฮะ
อย่าไปหาปู
ไปงั้นเราลาเพื่อนๆกันดีกว่าไปลาเพื่อนๆก่อนเร็วอันตาไปลาเพื่อนๆเร็ว
มาเพื่อนๆกันเร็ว
มา สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บอย่าลืมกด
เลยกดแชร์กด subscribe ให้ท่านตาพาเพลินด้วยนะคะ
ตาพาเพลินด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย